นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อม แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่เก้าร้อยหกสิบสามกิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ก็โมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มีคุณโยมสมศักดิ์ กิติประเสริฐ ร่วมสร้างพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์อุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติหกสิบหกกองทุน คุณโยมแอนนี่กิติประเสริฐ ร่วมสร้างพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติเก้าสิบเอ็ดกองทุน แล้วก็คุณโยมทูลภูมิรินทร์วรากุล นะร่วมบำรุงรายการธรรมะ สามเดือนต้นปีนะ ตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคมมา สามพัน บาท ก็โมทนา ญาติโยมทุกๆคน ที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะตามที่เมื่อวานนี้ ที่ได้ กล่าว ถึงเรื่องราว ที่ ผู้ใหญ่มา บอกว่าให้รีบขึ้นซะ ทุกๆคนลำบากกันอยู่ ถ้ามัวแต่ติด มัวแต่ หมกมุ่นอยู่ ทุกคนก็ จะไม่ทัน เรือก็จะไปไม่ทัน ทำให้ ทุกๆคนลำบาก ทำให้ทุกๆคน ขึ้นไม่ได้ ก็เลยเมื่อวานนี้ก็เลยได้อธิษฐานจิตเอาขึ้นก็ขึ้น การขึ้น นะญาติโยมก็คือการหยุด การหมกมุ่น อยู่กับเรื่องราวต่างๆนะ เมื่อวานนี้ทั้งวัน ก็หยุด หยุด ที่จะสนใจอะไร สนใจอยู่กับงานของตนเอง แล้วก็สนใจอยู่กับ ตัวเอง ก็ทำให้รู้เรื่องอะไรขึ้นมาเยอะอีกญาติโยมนะ มาเยอะ การอยู่กับตัวเอง ก็คือการพิจารณา การภาวนา นะแล้วแต่ญาติโยมจะภาวนากันนะนะ ปกติทุกคนก็จะภาวนา พุทโธกันเสียเป็นส่วนมาก และแต่จริต ดู ความรู้สึก ของตัวเองก็ได้ ความรู้สึกในเมื่อเราหลับตาไป ความสัมผัส รู้สึก ตัวเนี่ยมันอยู่ แค่ตรงไหน ตรงนั้นแหละญาติโยมคือสภาพที่เป็น จิตมันไปได้ที่จริงจิตมันก็อยู่แค่นี้ แค่สัมผัสเนี่ย ตั้งแต่ เบื้องบนก็ตั้งแต่ หนังศีรษะลงมา ถึงปลายเท้า ตั้งแต่หนังศีรษะนะ มองเห็นอยู่ตรงนั้นแค่นั้นนะ หลับตานี่คือสภาวะของจิตนะเพราะไม่ได้มองด้วยตา เบื้องล่างก็ตั้งแต่ปลาย ปลายเท้าขึ้นไปถึงหนังศีรษะ เท่านั้น ยามกลืนน้ำลายเราก็จะรู้สึกอยู่ที่ ปาก ยามพูด ก็มีความรู้สึกอยู่ที่ปาก ความรู้สึกของเรา มันอยู่แค่นั้น ไม่ได้ไปไกลกว่านั้น อยู่แค่ตรงนั้นเอง โลก กำหนด อยู่ใน ขอบเขต ที่ควรจะเป็น แต่มันก็ดิ้นรนยัด มันดิ้นรนแบบ กระวนกระวาย ดิ้นรน จริงมันไม่มีอะไรมันก็แค่ดิ้นรน ที่จริงมันก็คือแค่นี้เอง ดิ้นรน เรา จะมีเวลาที่จะ เรียนรู้ ถึง สิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อเรารู้ว่า จิตมันอยู่ตรงนี้เอง แล้วเราก็เรียนรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์มีเวลาเพราะเราไม่ต้องไปเที่ยวไกลมาก เพราะจิตมันไปไกลเกิน ไกลเกินแล้วมันเสียเวลา ไปไหนๆนะญาติโยม บางทีทั้งวันก็จิตมันเที่ยวไปฟุ้งไป ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย ทั้งๆที่ เราตอนนี้ ควรจะได้รับประโยชน์ อย่างมาก มีคำถาม ขึ้นนะจากการที่อ่านเปตวัตถุ คำถามของผู้คน มีไหม คนที่ไม่เคยทำอะไรเลย ชีวิตอยู่แต่ความประมาท เสพแต่สิ่งมึนเมาคบคนไม่ดี ทำแต่สิ่งที่ชั่วสิ่งที่ไม่ดี ได้ถวาย ขนมต้ม กับน้ำดื่ม แด่พระมหาโมคคัลลานะ แล้วได้ไปเกิดเป็นรุกขเทวดา คือ นายคนนี้ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย เกิดในตระกูลที่ดีมาก พ่อแม่ร่ำรวย ลูกใช้วันละพันละพัน ร้อยปีไม่หมดหรอก คิดอย่างนั้นก็เลย ไม่ให้ลูกเรียน ไม่ให้ลูกศึกษาศิลปะต่างๆ ให้ลูกอยู่สบายกลัวลูกจะลำบาก นะ พอลูกเป็นหนุ่มก็ แต่งงานกับ นะแต่งหญิงสาวที่มีฐานะเสมอกันให้ ตอนนี้พอพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว ลูกนี่ก็บันเทิงอะนะ ไม่เอาทาน ไม่ทำอะไรบันเทิงมีแต่คน อันธพาลแวดล้อม เที่ยวเล่นสนุกสนาน สุดท้าย สมบัติที่เก็บเอาไว้หมด ไปกู้หนี้ยืมสินมา ภรรยาก็เลิกแล้ว ไม่อยู่ด้วยแล้วอย่างนี้ไม่ทำการงานไม่ทำอะไรเงินทองหมด ก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา เจ้าหนี้ตามทวง ก็ต้องขายบ้านขายช่องขายทุกอย่าง ให้เขาหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย ก็ต้องถือกะลา ขอทานเขากิน เจอคนนะ พวกโจรเห็นเขาบอกเฮ้ยแกนี่แขนขาดีมาถือกะลาขอเขาทำไม มาทำงานกับฉันไหมล่ะ ไอ้ความที่โง่ไม่เคยเรียนไม่เคยศึกษาญาติ ก็ตกลงใจไปทำกับโจร โจรมันก็บอกวิธีเนี่ยแกเฝ้าตรงนี้นะ ถ้ามันวิ่งมาแล้วแก เอา กระบองตีหัวมาเลย เอามีดแทงมาเลย โจรปล้นเสร็จวิ่งมานะโจรปล้นเสร็จหลบไปอีกทางหนึ่ง เจ้าทรัพย์วิ่งมาทางเจ้าหนี้ซุ่มอยู่พอดีเจ้าหนี้ก็เลย เอากระบองตีหัว เอามีดแทงเจ้าทรัพย์ เจ้าหน้าที่มาจับตัวได้ นะ ถูกโจรหลอก <laughs> ถูกจับเอาไปประหารชีวิต พอดีนางสุนิสาเนี่ย เคยได้ทรัพย์สมบัติจาก คนนี้บ้างอะนะ พอคนนี้เที่ยวแล้วก็ไปเจอ เคยซื้ออะไรต่างๆให้นาง นางเห็นเขากำลังจะเอาไปตะแลงแกงจะไปฆ่า นางก็สงสาร เลยให้เพชฌฆาตหยุดก่อนชั่วคราว แล้วก็เอา ขนมต้มไปให้ เอาน้ำดื่มไปให้บอกว่าให้เจ้าหนี้ ให้คนในจมอนี่กินขนมต้มก่อนกินน้ำก่อนนะ อย่าเพิ่งประหาร พอดีพระมหาโมคคัลลานะนะ พิจารณาดู ก็ปรากฏเจ้าหนี้ปรากฏในญาณก็ไปโปรด นะโดยเข้าใจว่านี่จะคนนี้ ได้ถวายขนมต้มเนี่ย ก็จะไปเกิดเป็นรุกขเทวดา พระมหาโมคคัลลานะก็ ไปปรากฏกายตรงนั้นพอดี เจ้าคนนี้เห็นก็โอ้ เราตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ทำอะไรเลย วันนี้พระคุณเจ้าปรากฏแล้ว เอาเราถวายพระคุณเจ้าก็แล้วกันตัด นะตัด พอยังไงก็ตายแล้วไม่กินละ เอาขนมต้มถวาย พระมหาโมคคัลลานะ แล้วก็น้ำ จิตใจยินดีในการถวายเป็นอย่างมาก พระมหาเถระก็รับ แล้วก็ฉันขนมต้มนะน้ำดื่มแล้วก็ หลีกไป นายคนนี้ ยินดีแล้วก็ใจก็นึกไปถึง นางสุนิสาที่เอาขนมต้มมาให้ ก็เกิดจิตปฏิพัทธ์โอ้นางดีเหลือเกินทำให้เราได้ทำบุญ นางมาช่วยเราเนี่ย ขณะถูกประหารชีวิต ที่จริงเนี่ยนายคนนี้นะจะต้องไปเกิดเป็นเทพผู้ใหญ่นะนะ ได้ทำกับพระมหาโมคคัลลานะ ทำบุญ แต่ เพราะจิตปฏิพัทธ์ต่อนางสุนิสาก็เลยไปเกิดเป็นรุกขเทวดา ต่อมาเนี่ย เมื่อนางสุนิสาไปใกล้วิมานของ เทพบุตรองค์นี้ ก็ถูกเทพบุตรองค์นี้ ครอบ อุ้มเข้าไปในวิมานตัวเองอยู่ด้วยกันเจ็ดวัน นะซึ่งเป็นเหตุเรื่องราวเรื่องนี้ขึ้น นะ ญาติโยมนะ จิต ที่ได้ ถวายไทยธรรม แก่พระมหาโมคคัลลานะ นะของลูกเศรษฐีที่ ได้ทำเนี่ยนี่แหละญาติโยมเป็น เจตนาเป็นบุญนะ ให้เกิดผล นี่คือความไม่ประมาทเพียงแค่นิดเดียวนะ เกิดผลประโยชน์มหาศาล ฉะนั้น เมื่อเรา มีโอกาสอันดีงามเช่นนี้แล้ว อย่าปล่อยโอกาส อันดีงามให้เสียหายไป อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า เราก็กราบไหว้พุทธเจ้านะ อย่างพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เนี่ยญาติโยมเจตนาที่เราถวาย ขอให้เรามีศรัทธาเถอะ ขอให้เราคิดว่านี่คือ สิ่งที่เราจะฝากเอาไว้ นะฝากไว้ ในแผ่นดิน ฝากไว้ กับ ดวงวิญญาณของเรา ที่เราจะต้องละโลกนี้ไป บุญกุศลที่เราทำนี่แหละญาติโยม จะส่งเราไป ภพภูมิต่างๆนะ อ่ะเวลาเหลือน้อยแล้วเนาะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุภมงคลและพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้ แสนกองทุนกองทุนละยี่สิบแปดบาท ร่วมทำบุญในการสร้างบายศรีขมาแปดชุดใหญ่พร้อมดอกโบตูมดอกบัวบานและก็มหาเจดีย์อภัยทานญาติโยม นะ เป็นกรมธรรม์บุญญาติโยมนะ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะค้ำประกันให้เราได้ร่วมสร้างร่วมทำทุกๆอย่างในสำเร็จ ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธรูปสี่ปางตั้งเอาไว้ สองพันห้าร้อย กองทุนกองทุนละหนึ่งร้อยบาท ร่วมทำบุญแต่งพญาราหูให้เป็นสีทองแต่งมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทอง และที่ประดิษฐานของพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ให้เป็นสีทองตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญสร้างเรือสุพรรณหงส์นะตั้งเอาไว้หนึ่งล้านกองทุนกองทุนละสองบาท ร่วมทำบุญในการสร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตรญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อ กรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยมนะ ทุกๆวันพุธเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมนะมาร่วมสวดมนต์กันนะ หรือญาติโยมประสงค์จะให้หมอไพศาลสารนางใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วันที่หนึ่งมิถุนายนนะนะญาติโยมวันจันทร์เนี่ยเป็นวันวิสาขบูชาเนี่ยนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุคนธศิลป์เจ้าวาดวัดเลียบราชบำรุงก็จะได้วางศิลาฤกษ์สร้างกุฏิใหญ่ เพื่อรับพระสงฆ์มาจากทิศทั้งสี่ นะญาติโยมก็สามารถที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะ ตามที่พระอาจารย์รพินศรีรัตโรท่านตั้งกองทุนเอาไว้ กองทุนหลัก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กองทุนรองก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทญาติโยมนะ มาร่วมทำบุญกัน วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมารุมานุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานขอพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปตวีคงคาภุมมาเทวานามามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเทอญพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้เจริญพร